ลองเสียง warm ชิ้นส่วนนี้มันเจ๊งแล้วก็ต้องโยนทิ้งครับไม่ใช่นะมัน magazine shotgun คงไม่เอาครับตอนนี้ กระสุนไอ้ปืนที่เราถือเนี่ยมันอยู่ตรงไหนวะ ไม่ได้ครับมีแค่60 70 60นัดนี่อยู่ไม่ได้ครับ ซอมบี้แม่งมาเป็นล้านนี่ลูกโม่นี่ก็แจ่มแมวครับค่อนข้างที่จะหวานแมวเลยทีเดียว กระสุน น่าจะพร้อมแล้วนะ Garand โอเค หรือว่าจะเปลี่ยนดีวะ ไม่ มันมีอ้าว เฮ้ยนี่ไงโอ้โหกระสุน142นัดเพียงแค่นี้เราก็จะพร้อมแล้วครับพร้อมในการกดหมอบก่อน ทำไมมัน <laughs> มึงมีถังให้กูเยอะอีกแล้วนะ มึงมีความหมายอะไรเป็นในๆหรือเปล่านั่นไงเจอแล้วตัวหนึ่ง อุ้ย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  โดนหัวไหล่อีกแล้วมันต้องหัวนี้ดิโห ต้องมีสมาธิในการยิงพอสมควรครับ การหายใจ อะไรอะมาแค่นี้มันไม่ขนามือ บอกว่ามาเยอะๆแบบเป็นฝูงอะเป็นล้านอะไรอย่างเงี้ยนะผมว่ามันจะเริ่มสมพรปากภายในไม่กี่นาทีไม่กี่วินาทีนั่นไง มีบังเกอร์เป็นศูนย์กลางอย่างนี้ นั่นไงมีเสียงหาซอมบี้มาแล้วอีหาซอมบี้อยู่ไหน โอ้แม่งมีหลายทางจังวะ นั่นไงเฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรวะโอ้โห มีจุดอ่อนอยู่ที่ชิบหายแล้วจุดอ่อนระยำแมวแล้วครับระยำยิงไม่เข้าด้วย ยิงจุดอ่อนอย่างเดียวเหรอวะ เอ็ดเด้ทำไมมัน แล้วมันเคลื่อนที่เร็วอย่างนี้ชิบหายแล้วเล็งไม่ได้การแล้วครับต้อง ใช้วิธี โหกระเด็นเลย <laughs> ยิง ไม่ได้แล้ว มีกระสุนเยอะกระสุนเยอะต้องโอ้โหแม่งยิงตายยากชิบหายเลยครับ ประเภทนี้นี่มึงไม่ใช่ซอมบี้แล้วมึงผีแล้วเนี่ยฮะมึง ยิง ไม่ค่อยจะโดนเลยนะไม่ค่อยจะโดน เฮ้ย ท่าทางยังไม่หมดง่ายๆครับอ้าวแม่งมาฝั่งนี้ด้วย เด้ขอบโอ้โห ยังไม่หมดอีกยังไม่หมด ยิงก็ยาก ตายแล้วตายแล้ว ตายแล้วล่อมาที่ถัง ล่อมาที่ถังกระเด็น ว่าไงน้องว่าไงน้อง หมดยัง แม่งมามึงจะมาครบ4ทิศเลยใช่ไหมมึงจะมาจตุรทิศ จตุรทิศอ้าวโดนได้ไงวะ ไม่แห่ได้ slow motion โอ้ย กระจายครับกระจายขออีกทีแล้วกันขออีกทีอ้าวไม่ slow ให้ไม่ slow ให้หน่อยเหรอ โอ้โห มึงจะเยอะไปนะบางทีอ่ะบางทีมึงก็จะใจเยอะไปนะแม่งเข้าใกล้ก็อย่าตีอย่าตีอย่า ไปแล้วเห็นแล้ว ทำไมวะสามหนุ่มสามมุมเหรอ สามมุมเหรอ ตายสักทีเดี๋ยวตายสักที กระสุนมีเยอะเท่าไหร่มันก็ใช้ไม่พอครับ มีปะเนี่ย พอแล้วนะโอ้โห มาทั้งประเภท normal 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 exclusive ก็มา ทำไม exclusive มันเยอะจังวะ เหี้ย normal แม่งมาอยู่ตัวเดียวระยำแมวอะระยำแมวแล้วทำกูกลายเป็น Rambo Elite แล้วเนี่ย นี่ไม่ใช่ sniper แล้วครับ มันต้องปรับตัวไปตามสถานการณ์ครับ โอ้โห มึง เอา <laughs> ยิงสะกิดเอวโอ้ยมึงเยอะไปนะ เยอะไปแล้วเยอะไปแล้วสงสารแจ้บ้างแจ้ต้องหลบแล้วแจ้ต้องหลบมีถังมีถังอยู่มีถังอยู่ กระจุย โอ้โห normal normal นี่ปล่อยไปก่อนครับ รู้สึกจะเดินช้า อีหา exclusive นี่เอาเหลือตัวเดียวเหรอโอ้แล้วไปแล้วไปตัวเดียวก็แล้วอ๋อ มึงมีตัวตนหรือเปล่าเนี่ยมึงเป็นวิญญาณใช่ไหม <laughs> ยิงไม่โดนเนี่ย อ๋อ reload reload ใส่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 อ่ะ โอเคโอเค ฮะโอเคแล้ว เอามึงตื่นมึงตื่นมึงตื่น ตื่นก็ยิงตูด เหนื่อยครับเหนื่อยครับ เหนื่อยครับ เป็นกระสุนดีก็กรองเกรงกรองเกรง มีอะไรให้เก็บปะเนี่ย เฮ้ยร้านอาหาร รู้สึกจะได้ยินเสียงอีกแล้วครับ ระเบิดเปลี่ยนเป็น shotgun ซะเลยเนี่ย รู้สึกว่าได้ยิงไอ้พวก exclusive แรงนะยิงทีกระดูกกระเดี่ยวปิวอะไรอย่างเงี้ย มีอยู่3แม็ก อยู่18นัดเองครับอุ้ยน้องชาย ขอสักทีนะน้องเอาไม่ slow ทั้งนั้นโคตรรอเลยนานไกลๆ ไกลๆนู่นครับ เอาว้าวโอ้โห เต็มตากรรมการ ตาแตกงงกันดิงงเป็นไก่ งงเป็นซอมบี้ตาแตก รู้สึกว่าด้านขวานี่ได้เยอะครับเมื่อกี้นี้ kill cam แอบส่องมา โอ้โหมึงถือจอบ กรึ้งกริ้งกรึ้งกริ้งกรึ้งกริ้ง อ้าวไหนเยอะ <laughs> เห็นตัวเดียว ขับรถถังไม่ได้ไงวะ โอ้โหมึงให้ถังมาเยอะอีกแล้ว ลักษณะจะงานงอกครับ ชิบหายทำไงดีวะทำไงดีวะเข้าบ้าน บ้านไม่อยากเข้าครับ เดี๋ยวงานงอกเข้าบ้านแล้ว งานเข้าโอ้ยิงไม่โดนเอางงเป็นเอาอย่าตีอย่าตีอุ้ยเพนก่อน แดก shotgun หน่อยไหม แดก shotgun หน่อยไหม shotgun shotgun นัดเดียวจอด แหลมเป็ดอย่างนี้แหลม แมว ไกลๆตรงนู้นครับต้อง หัวไหล่อีกแล้วเหรอยิงทำไมอ๋อ ยิงไข่ก็ได้ ในเมื่อยิงหัวไม่โดนเนี่ยครับมันต้องยิงไข่ครับ โอ้ยโดนข้างเดียว โดนข้างเดียวงี้กระจุกดิครับ โอ้โห สงสารเลย ขออีกที ไข่ รักจริงมันต้องรักจริงต้องยิงไข่เอา รักจริงต้อง ยิงไข่ครับ ดูช็อตนี้ครับกระสุนวิ่งผ่านเข้าไปเจาะทะลุกางเกง แสบ แสบเลยสินะ ยิงซอมบี้ให้ยิงที่ไข่ครับ จังหวะนี้เป็นช่วงยิงไข่ festival โอ้โห ฝั่งนู้นมากัน3ตัว ยิงไข่ festival อย่าหลบดิวะอย่าซอยเท้าดิอย่าซอยอ้าว มันใกล้เกินไปมันไม่ kill cam ให้แล้วอะยิงเลยแล้วกัน เอาลูกโมยิงไกลๆนู้นว่าต้องยิงไข่ครับไข่ครับ ไข่ มันต้องยิงกี่ทีเนี่ยฮะ เอาตายปะนะยิง ไข่ ไข่จ๋าได้ยินไหมว่าไข่ไข่ไข่มึงเอายิงจนตายแล้วไม่โดนไข่อีกที เอาไม่ตายเหรอไม่ตายโอ้ไม่ไหวแล้ว ไม่ยิงแล้วไข่เนี่ยฮะยิงหัว ยิงหัวนี่แหละ อาวุธมึงหลากหลายจังเลยอาวุธมึง หลากหลายเหรอ รู้สึกว่าได้เยอะแล้วครับถอยยาวๆมาเยอะต้อง ขว้างระเบิด กี่ตัว3ตัว แหม ไปยิงใกล้ๆ ไปยิงใกล้ๆเอาให้หมดเอาให้หมด เพนก่อนเลยจังหวะนี้ ตั้งหลักไกลๆเลยครับ เนื่องจากว่าอ้าว มึงยังโผล่ตรงนี้เหรอฮะ กูจะยิงไข่ซะหน่อย ตดยิงไข่เลย นี่จะฟื้นคืนชีพอยู่นะ ฟื้นเหรอฮะฟื้นเหรอ ยิงถังอ้าวไม่โดนใครเลยไม่โดนใครเลย จะเยอะไปไหนวะแถวนี้มีกระสุนที่เก็บปะเนี่ย นี่อะไรครับ อ้าวกระสุน shotgun แหมแสดงว่าใช้ shotgun แน่เลยแถวนี้ โอเคเรามาตั้งหลังครับแล้วก็ทำการ รักจริงให้ยิงไข่ รักจริง ยิงไข่แตก ช็อตนี้ครับดูครับว่าจะโดน หนึ่งข้างหรือสองข้างโอ้ double tap double อ้าวล้มเลย ไข่แตกเอาทำไมไม่เอ็กซเรย์ให้วะ ยิงไม่ตายนี่หว่า ยิงฮ่องกงฟุตแล้วกันฮ่องกงฟุตเอา ล้มอีกฮ่องกงฟุต ทำไมมึงไม่ moonwalk วะยิงไข่ มัวแต่เล่นมัวแต่เล่น มันเปลืองกระสุนไหมเนี่ย มันเปลืองกระสุนไหม ถือว่าโชคดีนะที่ยิงไข่ไม่โดนนะฮะ ไม่งั้นนี่มึงอดสืบเผ่าพันธุ์ซอมบี้นะ <laughs> สืบพูดถึงสืบเผ่าพันธุ์แล้ว มันจะมีซอมบี้ผู้หญิงหรือเปล่าครับ ตามหลักแล้วเนี่ยเกมนี้คงไม่น่าจะสร้างซอมบี้ผู้หญิงขึ้นมาเพราะถ้ามีคงอลหม่านชุลมุนน่าดูครับเอ้ยเดี๋ยว นึกว่าแทง <laughs> นึกว่ากดกินน้ำได้ที่ไหนได้โอ้ โอเคไปต่อครับ กระสุน การแลนเต็มที่108นัด วิ่งไปวิ่ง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 ตึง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  มีรถถังพังอยู่คันหนึ่งครับ อย่าบอกนะอย่านะอย่านะให้กูเข้าบ้านก่อนเฮ้ย safe house มีอะไรนะปิดประตูโอเคเยี่ยม เก็บ กีวีเปลี่ยนไปใช้กีวีดีป่ะครับ อันนี้ระเบิด อันนี้เฮ้ยเป็น นี่เลยปืนกล นี่71นัดรวมกันเป็น365นัดเอ้ยไม่ขี้เกียจคิดแล้วครับกี่นัดก็ช่างมันโอเคเก็บให้หมด อันนี้อะไร cover จะเปลี่ยน snipe ดีป่ะครับ เปลี่ยนไปใช้อย่างอื่นนี่กีวี ทดสอบ เสียงหนักแน่นอย่างนี้แสดงว่าต้องแรงน่าดูครับโอเคไป เราเปลี่ยนไปใช้กีวีแล้วครับเอาไว้ขัดรองเท้า เปิดประตูมาทีไรแม่งเสียงดนตรีมาก่อนตลอดตายยังตายยังตายแล้วอุ้ยโอ้โห เฮ้ยอะไรวะสไปเดอร์แมนเหรอ เอ้ยซอมบี้ sniper เหรอ ต้องทำการล่อยิงไม่โดนหรอครับต้องนัดนี้ดอกนี้ที่รอคอย ดูดิดูหน้าดูมึงเป็นใคร ไม่เอ็กซเรย์วะ ทหารนาซีเหมือนกันครับ เป็น sniper ซอมบี้ sniper นี่หว่าเฮ้ยมีอีกตัวนึงมีตัวนึงข้างบนนั่น น้องอู้อู้ ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยแม่งโดดได้ มึง โดดเหรอโดดเหรอ พี่น้อง ทำไมไม่เอ็กซเรย์ให้วะ เฮ้ย มีอีกเรื่อยๆแน่เลยครับ มีที่ให้หลบเยอะขนาดนี้ เดี๋ยวนะ ไปต่อ มีเปล่า ไม่มีแล้วอ่ะ ไม่เห็นมีใครแล้วครับโอเคไปต่อ เฮ้ย อุ้ยอุ้ยหมอนี่ อย่าหลบอย่าหลบอย่าหลบอย่าซ่อนชิบหายแล้วชิบหายแล้วยิงไม่โดนเพน วิ่งวิ่ง โอ้ยถึงก็เปลี่ยนปืนเลยอย่างงี้ โอ้ถ้ามึงมาพร้อมกันนี่ ล้มไปล้มไป มีวะ อุ้ยมาอีกมาอีก ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ล้มล้ม นี่ถ้าสไนไอ ซอมบี้สไนมาพร้อมอีพีชีพนี่นะผมว่านรกแตกแน่นอนครับ พัง วิ่ง มีถังอยู่ตรงนู้นนะครับ หมดยังวะ พอได้แล้ว พอได้แล้วเกียดยิงแล้วโอ้ยมันน่ากลัวจริงเลยครับ ผมว่านั่นไง เสียงแม่งมาอีกแล้ว ลักษณะจะหลบก่อนสไนอย่ามาก็พอแล้วครับ อย่างอื่นนี่น่าจะต้านทานนานไงมาแล้ว หลบหลบ หลบ ทำการเล็งไข่ มันโดนไข่เหรอวะไข่ต้องยิงตั้งกี่ทีกว่าจะโดน โอ้ โดนระเบิดนี่เอง เกิดเป็นโกโก้ครัน มาอีกอะมา ยิงไข่ รักจริงให้ยิงเอาล้มล้มก็สอยตูดดิครับ <laughs> ยิงสวนทวาร เข้าไปในตูดโอ้ย ขุดทองเอาล้ม ดีนะกูเปลี่ยนแม็ก ถ้าไม่เปลี่ยนแล้วก็อ้าว ยิงทะลุไปโดนถังเฉยเลย เอาตายแล้ว โอ้มากันเยอะมากันเยอะก็ยิงไข่อุ้ย สะกิด มันต้อง ไก่ตาแตก ยิงหัวใจดิ มีหัวใจกันมาเอา ยิงโดนในตัวหลังกัน ตาแตกอีกแล้ว ยิงโดนดั้ง อยากรู้ว่าซอมบี้จะมี ไข่ยิงไข่ ช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรกับไข่ บางทีก็จะอ้วกเหมือนกันนะเนี่ย กูยิงอะไรเนี่ยยิงหัวไหล่เหรอ ช็อตนี้มันโดนโอ้โหเฉี่ยวใบหูหมวกปิว กระจาย360องศา ทีวี360องศาเฮ้ยโดนปะวะ ลักษณะจะไม่โดนนะครับ โอ้โหไม่โดนอะไรเต็ม เต็มสองรูหูเลย headshot อ้าวใครมาตึ้งตึ้งใจเย็นใจเย็น เต็มหัวเต็มหัว ซอมบี้มีหัวใจไหมดูดิเอา ยิงหัวใจ เป็น warm body ไหมฮะซอมบี้ ซอมบี้เมื่อเจอผู้หญิงจะมีความรักนะครับหัวใจก็ได้เต้นขึ้นอีกครั้งหนึ่งโอ้หัวใจแม่งเป็นสี ขี้ไปแล้วเอามึงตื่นขึ้นมาทำไม ตื่นเดี๋ยวก็ต้องยิงโดนใจหรอกโดนใจโดนใจ เต็มหัวใจเลยครับ เอา กระดูกแตก ใครเขามายังอะไรเนี่ย ยิงตูดยิงตูด ยิงตูด การยิงซอมบี้ที่ดีที่สุดต้องยิงไข่ครับเดี๋ยวมันฟื้นขึ้นมาแล้วมันสืบพันธุ์ต่อ เราต้องล้างเผ่าพันธุ์มัน นะล้างเผ่าพันธุ์แม่งเลย ถึงแม้ไม่รู้ว่ามันจะไปสืบพันธุ์กับใครก็เถอะมันอาจจะขุดทองด้วยกันก็เป็นได้ครับ ซอมบี้มีนวัตกรรมใหม่ท้องในตัวผู้ชายได้ อะไรประมาณนั้น ไปได้ปะเอาไปไม่ได้ จะมีบ้านไว้ทำมะเขือพี่เหรอครับ นี่มันอะไรอะรถ นี่เราจะว่าไปเรามาหารถไม่ใช่เหรอวะอ้าวเข้าโบสถ์ซะแล้ว checkpoint เฮ้ยนี่มันอะไรอะ shotgun สองหัว shotgun ด้ามยาว โอ้โห เสียงมันหนักแน่นมากครับสุดยอดสุดยอด อันนี้อะไรอะ คา98ในโบสถ์แห่งนี้เนี่ยนะผมว่านั่นไง Survival the Seek เจ็ดเด้ มาเลยพี่น้องมี shotgun ครับ มี shotgun ครับเฮ้ยไกลๆต้องเล็งก่อน อ้าว snipe อ่ะ เฮ้ย <laughs> ไอ shotgun ด้ามยาวนี่มันแทนที่ snipe เหรอไม่ได้มันไม่ได้ครับ ไม่งั้นจะใช้อะไรยิงแล้วจะใช้อะไรเอาลมลืมดูลม ลืมดูเอา จะโยกหัวอะไรหนาวะเป็นแรปเปอร์เหรอฮะ เด็กฮิปเหรอ เต็มคางฟันหักรีบไปหาหมอรีบไปหาทันตแพทย์ซะนะ แม่งมาทั้งสองทางเลยเว้ยเปลี่ยนเป็น shotgun ก่อนแล้วกันทดสอบมันมีให้ใช้เราก็ต้องใช้ ยิงได้ทีละ2นัดเปลี่ยนทีเย็ดเด้ ปืนมึงคลาสสิกเหลือเกินนี่ปืนผู้ใหญ่บ้าน ปืนกำนัน ปืนกำนันปืนกำนัน แต่มันแรงดีว่ะแรงใช้ได้เลยเนี่ย เป็น shotgun ที่เป้าเล็กมาก แต่ถ้ามึงมาเยอะขนาดนี้นะมาเยอะขนาดนี้กู ยิงไม่ไหวเว้ย กระสุน <laughs> ดูเดี๋ยวแม่งยิงทีละ เอ้าวางเลยกดผิดที่มาแล้วโอ้ยแม่งระเบิดอัด ขึ้นมาขึ้นมา อ้าว นึกว่าระเบิดไว้ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วเนี่ย มันเยอะจังวะ ขว้างระเบิดไปแล้วระเบิดทุ่น5 ตัว อิ่มเลยครับอิ่มแล้วมาทำไมให้ไอ้บ้านนาแล้วหนุนน้อง ไม่ต้องกลับคืนมา สมมติเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนกระสุนหมดละเปลี่ยนกลับคืนก่อน ทีนี้อะไรจะมา ก็ต้องรอลุ้นกันต่อโอ้โห exclusive มึงมาอย่างนี้อุ้ยตายมึงตายมึงตายตาย ไอ้นี่ไม่มีการยั้งมือไม่มีการยั้งมือใส่เต็มโอ้โหเต็มที่กับชีวิตเป๊ปซี่เป๊ปซี่กับดีแท็ก ลูกโม่บายแดก เ checkpoint แล้ว โทษทีครับพอดีมีปัญหาด้านสังคมนิดหน่อยไม่เป็นไรเรามาลุยกันต่อเลย อย่าเฮ้ย มึงอย่าพึ่งไอ้นี่แม่งยิ่งกว่า exclusive ตายแล้วตายแล้วยิงไม่โดนอย่าเยอะ เพ่นแล้วเพ่นโอ้โหมึงยังตามขึ้นมาอุ้ยอย่าระเบิด ตุงแช่ตุงแช่ตุงแช่ตุงตุงแช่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  ตุงแช่ตุงแช่ กระสุนพันเกี่ยวที่เลี้ยวรถก็ไม่คดเหมือน1 กรัมน้ำลายคุณ น้ำลายคุณน้ำ อยู่ไกลๆก็อ้าวจะล้มทำไมจะล้มทำไม ซอมบี้ก็มีหัวใจ ยิง ซี่โครงร้าว ด้านซ้ายนี่ก็เยอะ ปลาไดนาไมต์เลยเนี่ยฮะ มา จะมากี่ตัว เดี๋ยวล่อนมาในนี้แล้วก็ระเบิดไดนาไมต์ทีเดียวนั่นจะเป็นอะไรที่ epic มาก epic epic บอกจะรอดแต่ขอยิงกันตัวใกล้ๆก่อนให้ตัวหลังๆได้มากับเขาบ้างได้มากับเขา โอ้ค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวครับ เยอะเยอะ เยอะเหรอเยอะเหรอ แบ่งคนอื่นบ้างให้คนอื่นเขาได้เข้ามาชมคอนเสิร์ตบ้างโอ้โหคอนเสิร์ตไอ้นี่ไม่เอาอุ้ยแม่งลิงโอ้ วิ่งวิ่ง วิ่งโอ้สูดอากาศ <laughs> ถึงก็ต้องเดินขึ้นมาสูดอากาศ ขว้างระเบิดไปแล้วเยอะเปล่า4 ตัวค่อนข้างเยอะอยู่ครับโอ้ข้างล่างนี่บานเลยเป็นดอกเห็ด โอ้โห16 ตัว รู้สึกว่าจะสะเก็ดระเบิดจะไปโดนไอ้ไดนาไมต์ด้วยครับก็เลยเกิดเป็นโกโก้คันอย่างที่เห็น ใช้ได้นะเราเนี่ย กระสุนไอ้นี่ก็จะหมดแล้วครับ shotgun ว่าจะหยิบมาใช้ยังหน่อย ไกลจังวะ ไกลเหรอไกลก็ ไม่หวั่นเล็งแรงโน้มถ่วงก่อนเลย น่าจะเฉียดกระบาลครับโอ้โหเป็นรู แหม มึงยังโอ้โห exclusive ยาบอกให้อยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ แม่งน่ากลัวจริงๆครับหมอนี่ ไม่ไหวจริงๆครับ มึง ไม่หมดใช่ไหมมึง เอาจอบมันทำไมเอาไหม จอบ ถ้าเยอะเกินไปนะบางทีมันก็เยอะเกินไปนะ แล้วมันจะมีทางต่อไปเหรอวะนี่มันในโบสถ์นี่มันก็ไม่มีแต่ทางขึ้นไปเฮ้ยอะไรตัวใหญ่วะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนกูขึงทริปไม้ก่อนเลย ขึง ขอขึ้นบนก่อนครับเมื่อกี้มันเห็นอะไรผิดแปลกประหลาดเดี๋ยวนะขอส่องกัน โอ้โห อะไรอะครับท่านผู้ชมครับ แล้วมันคือตัวอะไรครับ ยิง โอ้โหแม่งยิงไม่เข้าด้วยยิงหัวยิงหัวหัวหัวโอ้ยแม่งถือปืนมาแบบโอ้โหยิงสาด มึงมาเป็นเกตลิงเลยเหรอฮะวางทริปไมล์ ยิงแล้วขึ้นมาทางนี้อีกเหรอนี่ทางกูหลบบ้าง เปลี่ยน เป็นปืนยิงตะปูแล้วกัน เพื่อความมั่นคงของชาติ จะได้ยิงแบบแม่นๆแบบมั่นคง มึงอยากโอ้โหแม่งมาแล้วแม่งมาแล้วมึงมามึงโอ้โห เจ๋งเหรอครับหลบไปหลบไปให้กูหลบก่อนหลบไปหลบหลบจะหลบไหม มึง ยังอีกยังอีก โอ้โหแม่งตามมาอย่างคนเหล็ก เป็น Terminator ใช่ไหมฮะวาง trip mine trip mine เอ้ยไม่ใช่ landmine ลงมา ลงมา <laughs> กูเล่นหนังอินเดียเหมือนกันแหละหนังอินเดียหนังอินเดีย เอาลื่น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 อย่ายิงโง่โอ้โหยิงสาดกระหน่ำอย่างนี้ <laughs> หนังอินเดียหน่อยไหมหนังอินเดียหน่อยไหมฮะ วาง landmine ตรงเนี้ยเดินอ้อมมาอ้อมมาทางนี้ อ้อมมาทางนี้นี่ landmine อยู่นี่อ้อมยังอ้อมยังอ้อมยัง อ้อมยัง โอเคกูอ้ว เว้ง ยังไม่ทันได้เหยียบเลยมึงระเบิดได้ไงวะมันไม่ตายด้วยนะ ไอ้เด้มจะถึงไปไหนวะ มึงจะเกินไปแล้วมึงจะเกินไปแล้วขึ้นมามึงขึ้นมามึงขึ้นมา ขึ้นมาไม่ยอมแพ้มึงหรอก ไม่ยอมแพ้ครับชีวิตต้องเดินต่อไปครับ เดินต่อไปยิงไม่โดนยิงไม่โดนโอ้โหแม่งยิงโดนหัวแล้วแม่งไม่ได้สะทกสะท้านอะไรเลย ทำไงดีวะ หรือว่ามีวิธีฆ่าอย่างอื่นไหมเนี่ย ไม่น่าจะมีครับมัน ไม่น่าจะมีอะไรอย่างนั้นหรอกไม่น่าจะมียิงไม่ตายสักทีด้วยชิบหายแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ดีไม่มีตัวอื่น มีระเบิดอยู่นี่หว่า ตาอาจเอาแม่งติดอีกชิบหายแล้ว โดนไหมเนี่ย อุ้ยโดนนิดนึง เอาไปอีกดอกอีกดอกถ้ามึงยังไม่ตายนะถ้ามึงไม่ตายนะ ไม่ตายด้วย มึงเป็นคนเหล็กเหรอ อุ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นน้องใจเย็นน้องใจเย็นพี่ครับเดี๋ยวน้องเดี๋ยวพี่ครับมึงช่วยนี่ดูไดนาไมต์ไดนาไมต์ มา อุ้ย อุตส่าห์วางไดนาไมต์อ้อมไปยิงฝั่งนู้นก็ได้วะ เฮ้ยหลบโอ้โห รั้วแม่งสึกเป็นรูอีกกูได้ยิงโดนมัน ยางอีกเหรอมึงยางอีกเหรอ กูลงก็ได้ กูลงอุ้ยใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เปลี่ยนเป็น shotgun มา ทีเนี้ย แม่งไดนาไมต์อยู่เนี้ยครับแต่ว่าไม่มีระเบิดถ้ามีระเบิดปานิดแหลมเอ้ยแม่งเปลี่ยนแม็กชิบหายแล้ว นี่กูเดินวนกับมึงกี่รอบแล้วเนี่ยเฮ้ยนี่ไง เฮ้ยโอ้ย ยิงไหนวะข้างล่าง ขึ้นมาดิเฮ้ย กูมีระเบิดแล้วรอบนี้ไม่น่าพลาดครับ มา กูเตรียม car bomb ไว้แล้ว กูเตรียมอุ้ยแม่งยิงแม่นอย่างวะ ยิงแม่นงี้ไปขายหวยดีกว่าวาง landmine ทีนี้ครับ ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตถ้ามึงไม่ตายนี่กูลบเกมทิ้งเลยคอยดู คอยดูน่ะมาละมาละเตรียมนับ โอ้ยังไม่ทันจะนับเลยมึงลงหลุมแล้ว เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ Objective complete เหนื่อยเป็นบ้าเลยเก็บให้หมดโอ้โหแม่งมีระเบิดตรงนี้เยอะแยะก็ไม่บอก ให้ตายเหอะ ลีใครมันเล่น Sniper Elite V2 เขาไม่เล่นกันแล้ว นะเขาเล่น Nazi Zombie Army กันอย่างงี้ เฮ้ยนี่อะไรรถ เฮ้ยรถนี่ใช้ได้เหรอ ใช้ได้ครับโอ้โหนี่ไงหารถเจอแล้วโอเคไปที่ Berlin อ้าว เอ้ยข้างหลังรถนั่นใครอ่ะ เพื่อนเราเหรอ อุ้ย mission success โอเคไว้มาต่อกัน part หน้าเลยครับ See you again next day เจอปืน